สนับสนุนรายการโดย องค์การบริหารส่วนจังหวัด Nakhonsithammarat ลอยชาเล่ อาหารพร้อมห้องพัก ลอยการ์เด้นแมนชั่น ความสุขที่คุณสัมผัสได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเช้านี้ที่เมืองนครนะครับทางช่อง 11 Nakhonsithammarat หรือว่า NBT นะครับสวัสดีผู้ฟังทางบ้านกันนะครับตอนนี้ท่านผู้ฟังที่ฟังวิทยุกระจายเสียงของเทศบาลนคร Nakhonsithammarat ที่ FM 88.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับสวัสดีพี่น้องชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลแล้วก็พี่น้องที่รับฟังกันทั้งหมดนะครับรวมทางผู้ฟังที่ชมรายการออนไลน์สดทางเว็บไซต์ทั่วโลกตอนนี้นะครับที่ www.nbtnst.go.th แล้วก็อีก1ชั่วโมงข้างหน้านะครับจบรายการท่านที่พลาดรายการหรือว่าอยากจะแหล่ซ้ำแหล่เลยแหล่ลาวก็ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ YouTube นะครับเข้าไป search ว่า NBT นครนะครับใช้ภาษาอังกฤษนะครับ NBT NAKHON นะครับก็สามารถชมรายการต่างๆได้แล้วก็รายการเช้านี้ที่เมืองนครวันนี้วันศุกร์นะครับเราอยู่กับทางเทศบาลนคร Nakhonsithammarat นะครับตอนเดือนมาติดตามภารกิจนะครับซึ่งที่ทำแล้วก็สามารถที่จะ ถ่ายทอดให้พี่น้องในชุมชนเมืองรู้ย่างเท้าท่านนะครับถ้าพี่น้องรู้เท้าท่านรู้เหมือนกันรู้แล้วก็นำไปใช้ก็จะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้ทางเทศบาลนคร Nakhonsithammarat นะครับท่านนายกชวัฒน์เส้นพงษ์ทันติภารกิจในการ มอบแว่นตานะฮะบอกมาเมื่อพนันเมื่อวันแล้วก็เลยมีผู้แทนเข้ามาเราก็เป็นโอกาสดีที่จะมาคุยกับพี่น้องทางบ้านโดยเฉพาะเรื่องของคนที่ในชุมชนเรื่องสวัสดิการชุมชนเพราะบุคคลท่านนี้ท่านเคยทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาสังคมมา จำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับในงานระดับประเทศนะครับต้อนรับท่านรองนายกเทศมนตรีนคร Nakhonsithammarat ท่านฮูไวดิยะเพชรสุวรรณอุเซงสวัสดีครับ
ดีค่ะดีพี่ปินค่ะค่ะ
ครับ ก็ลองเร่งตายบอกแต่เดี๋ยว
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ได้รับมอบหมายจากท่านนายกนะคะซึ่งท่านนายกติดภารกิจมอบแว่นตา
ครับ ครับ
ให้กับนักเรียนในสังกัดโรงเรียนเทศบาลนะคะซึ่งจัดขึ้นเช้านี้ที่หอประชุมเมืองนะคะท่านนายกก็เลยมอบให้รองนายกมาทำหน้าที่แทนนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
รองวิริยะเองเมื่อนี้ผมบอกแต่เดียวว่า ถ้าใครติดตามการทำงานด้านการเมืองเนี่ยท่านทำงานระดับประเทศมาโดยเฉพาะเรื่องของคุณภาพชีวิตนั้นก็เยอะลองเล่าตรงนั้นนิดนึงครับว่าสามารถปรับใช้กับงานในท้องถิ่นมันปือมั้งครับ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วงานที่เคยทำในอดีตก็เป็นระดับประเทศนะคะในตำแหน่งของเลขานุการรัฐมนตรี
ครับ
ว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ครับ
อันนั้นเป็นภาพใหญ่นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วภารกิจก็ไม่ได้แตกต่างกับที่ทางเทศบาล รับเอานโยบายของรัฐบาลกลาง
ครับ
มาทำนะคะนั่นก็คือเรื่องของการดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่ อยู่ในลักษณะที่เราเรียกว่าผู้ที่จะต้องดูแลเป็นกรณีพิเศษเช่นผู้สูงอายุ
ครับ
นะคะผู้พิการ
อืม
แล้วก็เด็กเยาวชน
ครับ
รวมทั้งผู้ที่ติดเชื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นเชื้อ HIV หรือผู้ที่มีปัญหา
อืม
เรื่องของ ทางด้านสุขภาพที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษอันนั้นงานในด้าน
ครับ
สังคมสงเคราะห์นะคะ
ครับ
ส่วนงานในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตก็เริ่มโดยเรื่องของการดูแลการพัฒนาศักยภาพของกลุ่มคนต่างๆในสังคมนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง
ครับ อืม
เด็กเยาวชน หรือว่าชุมชนนะคะอันนั้นก็คืองานในภาพกว้างนะคะนอกจากนั้นก็เป็นงานที่เนื้อไปจากที่ทางเทศบาลทำก็คืองานของการ ไป บริหารในเรื่องของกองทุนต่างๆนะคะเช่นกองทุนสวัสดิการ
ครับ
ชุมชนนะคะกองทุนต่างๆที่อยู่ในชุมชนอันนั้นก็เป็นเรื่องของภารกิจในระดับประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลามานั่งอยู่ในระดับผู้ปฏิบัติท้องถิ่นนี่ก็เป็นสิ่งที่เราลงมือปฏิบัติจริงนะคะจากเดิม
ตอนที่ ครับ อืมใกล้ชิด เมื่อก่อนอาจารย์นังลองดูนโยบายแต่ว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือไปจับมือกับชาวบ้านได้
ไปใช่ค่ะมา
<laughs> ไปสัมผัสชาวบ้านได้
ใช่ค่ะแล้วก็มาเล่ว่านโยบายที่เราเคยทำกันในระดับประเทศเนี่ยเวลาในเรื่องของในระดับปฏิบัติเนี่ยเขาทำกันอยู่ผันพืชนะคะ
อืม ครับ อืมใจได้พ้นแก่ในเหมือนปืนนะ
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็สามารถที่สะท้อนให้เห็นว่า นโยบายที่เรากำหนดไว้ในระดับประเทศเนี่ยนะเวลามาถึงผู้ปฏิบัติเนี่ย เขาทำแล้วมีปัญหามีอุปสรรคอะไรมั่งนะคะยกตัวอย่างเช่นการขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุซึ่งเพิ่งเสร็จสิ้นไปเนี่ยนะคะ
ครับ อืม
ความจริงแล้วก็เป็นนโยบายที่ดีมากนะคะแล้วก็มีการปรับขึ้นมาทุกยุคทุกสมัยเริ่มตั้งแต่สมัยท่านชวน
ครับ อืมเนี่ยผมจะถามว่าท่านยังจำได้ไหมว่าสมัยที่ยังเป็นเลขานุการรัฐมนตรีตอนนั้นกับตอนเนี้ยอะไรที่เป็นทอที่ยังมาใช้งานได้อยู่มั้ง
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ยังใช้ได้อยู่ไหมนโยบายบางอย่าง
ค่ะค่ะค่ะเช่นเรื่องของ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ
เบี้ยยังชีพอืม
เริ่มตั้งแต่สมัย200 บาทนะคะสมัยที่ท่านนายกชวน
อ๋อ200 บาท ครับ
เข้ามาเป็นนายกนะคะและหลังจากนั้นก็มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆจนกระทั่งล่าสุดนี่เป็นระดับขั้นบันได
อืม ครับ
นะคะตามเกณฑ์อายุ
อ๋อ
นะคะถ้าคุณจินติดตามเช่น60 ปีก็ 600 70 ปีก็700 นะคะ80
อ่า ครับ
ปีก็800 ถ้าสูงจากนั้นก็ขึ้นไต่ขึ้นไปตามลำดับนะคะ
อืม อืม
ถ้าอายุสูงสุดอันนี้คือวิวัฒนาการ
ครับ
ที่ผ่านมานะคะแต่จริงๆแล้วในเชิงนโยบายเนี่ย ส่วนใหญ่ต้องบอกว่าเริ่มในสมัยของประชาธิปัตย์เป็น
อืม
รัฐบาลนะคะ
นี่
ในเรื่องของสังคมนะคะนโยบายทางสังคม
เขาเรียกว่าเป็นการ ไปช่วยเหลือมันไม่ใช่คำว่าประชานิยมเพราะว่า บุคคลเหล่านี้ต้องดูแล
ถูกต้องค่ะ
ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ต่างประเทศไม่ใช่ว่าเราไปตามต่างประเทศบางทีในก็ต้องดูแลประชากรของคนในชาติอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะแต่ว่าเนื่องจากเป็นกลุ่มคนที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษนะคะอาจจะ
อืมอืม
ผู้สูงอายุอาจจะมีลูกหลาน ที่ต้องไปทำงาน
ครับ
ต่างจังหวัดต่างถิ่นหรือนอกบ้าน ผู้พิการนะคะซึ่งต้องการคนดูแลสงเคราะห์เป็นกรณีพิเศษอันนั้นเป็นในเชิงของการสงเคราะห์นะคะ
ครับ ครับ อืม
แต่ว่าในมุมของการพัฒนาคุณภาพชีวิตนี่มันต้องมองในมุมของการพัฒนาศักยภาพด้วยนะคะเช่นการส่งเสริมอาชีพให้กับผู้พิการแบบนี้ค่ะให้ผู้พิการเขาสามารถมีทักษะ
ครับ ครับ ครับ
ที่ทำอาชีพที่ง่ายๆได้เช่นซ่อม เครื่องเสียงนะคะซ่อมไฟฟ้า เรื่องของการรับโทรศัพท์ในหน่วยงานในองค์กร นะคะเรื่องของการ
อืม
ทำงานที่ไม่ต้องใช้แรงงานหรือไม่ต้องใช้
ครับ
ความสามารถอะไรมากมายอันนี้เป็นถือเป็นการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพนะคะไม่ใช่ว่าเราทำแต่เรื่องสงเคราะห์อย่างเดียว
อืม
นะคะเพราะต้องพัฒนา
คือให้โอกาสเขาทำประกอบอาชีพกันไม่ใช่ไปเติมอย่างเดียวแต่ว่าเขา
เช่นค่ะ
คือมีกำลังแต่ว่าไม่ได้ดึงกำลังนั้นมาใช้งาน
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะต้องดึงเอาศักยภาพเขาออกมาให้ได้และพัฒนาให้เขาสามารถ
อ่า ครับ
ใช้ในการประกอบอาชีพเลยก็รู้สึกว่าตัวเองมีค่านะคะในความเป็นมนุษย์เนี่ย ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้พิการเป็นใครก็ตามศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ความเป็นมนุษย์จะต้องมีเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นเมื่อเขาสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้ เหมือนกับคนปกติมากที่สุดเนี่ยก็ทำให้เขามีความภาคภูมิใจในความเป็นมนุษย์
ครับ ครับนี่เราพูดกว้างกันไปที่นี่พี่น้องทางบ้านก็อยากเห็นภาพที่นี่ถ้ายังมี
ของ
คนที่ต้องการพนีจะติดต่อเทศบาลพันผือจะไปสอบถามข้อมูลพันผือถึงจะ ได้มีโอกาสได้กับการฟื้นฟูจากเทศบาลดูแลตรงนี้ครับ
ค่ะ โดยหลักนี้เราก็ใช้เครือข่ายของประธานและกรรมการชุมชน
อ๋อครับ
นะคะซึ่งมีอยู่ทุกชุมชนจำนวน 62 ชุมชนนะคะมีรูปแบบของกรรมการชุมชนชัดเจนอันนั้นก็เป็นช่องทางหนึ่ง
ครับ อืม
ทุกเดือนเนี่ยค่ะจะมีการประชุม
ครับ
ประธานชุมชนและกรรมการชุมชน
ครับ
ได้ เช่นแต่อย่างเช่นเมื่อวานนะคะ
อ๋อเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ย
ท่านนายกก็เป็นประธานในการประชุม
ครับ
โดยตัวท่านเองนะคะถ้าท่านไม่ติดภารกิจก็ท่านประธานชุมชนทั้งหมดก็มารับฟังนโยบายนะคะท่านนายกก็คล้ายๆปนี้ค่ะท่านก็เล่าให้ประธานชุมชนฟังว่าใน1เดือนเนี่ยท่านได้มีภารกิจอะไรบ้างนะคะ
ครับ อ่า ครับ อืม
นอกจากนั้นก็ให้ประธานชุมชนและกรรมการชุมชนก็สะท้อน
ครับ
ปัญหาความต้องการในชุมชนเพราะฉะนั้นในเรื่องของผู้พิการผู้สูงอายุหรือคนแก่ต้องการความช่วยเหลือจากเทศบาลส่วนหนึ่งก็มาจากการสำรวจ นะคะของประธานและกรรมการชุมชนและก็
ครับ
นำเสนอมาผ่านทางเทศบาลนะคะอันนั้นก็เป็นช่องทางหนึ่งนอกจากนั้นก็ผ่านทางสมาชิกสภา
อืม ครับ
นะคะซึ่งถ้าสมาชิกสภามีความเข้มแข็งเป็นพิเศษท่านก็เอาใจใส่ ไปเยี่ยมเยียนไป ทำไทยนะคะไปจดบันทึกไป
ทำไทยซะทุกดิบนะ
ทำข้อมูลมาแล้วก็มาส่งให้ทางกองสวัสดิการอันนั้นก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ
ครับ ที่ก็บอกเป็นปากเป็นเสียงเนี่ย
ใช่ค่ะ
ชัดเจนเลยเป็นปากเป็นเสียงเนี่ยเมื่อพี่น้องต้องทำมาหากินเช้าขึ้นมานู่นซาละวนต้องทำมาหากินไม่ได้นั่นแต่ว่าถ้า ผู้นำชุมชนกรรมการชุมชนซ่อทอไปเห็นแล้วก็ มุมที่มองเนี้ยสามารถจะ สะท้อนไปยังเทศบาลได้ก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้ได้
บางครั้ง เพื่อนบ้านนะคะ
อ๋อ
อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลายๆครั้งนะคะเพื่อนบ้านโดยที่ไม่ได้เป็นกรรมการชุมชนอะไรเนี่ยนะคะก็โทรศัพท์มานะคะแจ้งว่ามีผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งนะคะมีเด็กเยาวชนที่จับกลุ่มกันแล้วก็ไม่มีผู้ใหญ่ดูแลนะคะเร็วๆล่าสุดเนี่ยนะคะก็ที่ชุมชนหน้าสถานีรถไฟ
ครับ ครับ ครับ
นะคะก็มีคนรายงานมาขณะนี้ก็กำลังประสานเพื่อที่จะเข้าไปสงเคราะห์
ครับ
นะคะทราบว่ามีเด็กเล็ก ซึ่งอยู่ในความดูแลของผู้สูงอายุและก็ไม่มีพ่อแม่อยู่ด้วย ก็คงจะต้องประสานกับ
ครับ
หน่วยงานสงเคราะห์
ระดับจังหวัดกันมาครับ
ของจังหวัดนะคะเพื่อที่จะส่งเด็ก เข้าไป อยู่ในสถานสงเคราะห์นะคะ
คือต้องบอกนะครับต้องบอกให้หน่วยงานราชการทราบต้องบอกให้รู้คือคนไทยบางที่เขาใช้ก็เรียกทฤษฎีชาวบ้านลองพอจะเข้าใจคือโทษเวรโทษกรรมโทษกรรมเก่าเรื่องบางเรื่อง
และก็ยอมรับสภาพ
และยอมรับสภาพเรื่องบางเรื่องนั้นมันไม่ใช่กรรมเก่ามันเป็นการแก้ปัญหาได้
กระทำใช่ค่ะ
แก้ปัญหาได้
ใช่ค่ะ
ต้องบอกพี่น้องว่าอย่าแบบหมดกำลังใจแล้วคือมีคนพิการอยู่ที่บ้านคนไข้จริงๆบางเรื่องเนี่ยให้รู้
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอก
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเทศบาลไม่ดูแลถ้าเทศบาลไม่รู้เขาก็ไม่ได้ดูแล
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะต้องฝากทาง
ต้องบอก นี่
ชุมชนด้วยนะคะสื่อมวลชนก็ช่วยได้มากนะคะเวลาสื่อมวลชนลงพื้นที่ไปทำภารกิจเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ไปเห็น
ครับ
สิ่งเหล่านี้นะคะก็สามารถประสานมาทางเทศบาลได้นะคะ
ครับนั่นคือเรื่องคุยกันยาวนิดพอเรื่องตรงตัวตรงตำแหน่งตรง แบบเป็นไส้งานเลยเราทำเรื่องนี้มาตลอดเลยนะครับมีเรื่อง ที่ทางเทศบาลเขา เตรียมที่จะจัดงานใหญ่วันที่27 มีนานี้เป็นครั้งแรก ถือว่าเป็นมิติใหม่ของการส่งเสริมการท่องเที่ยวการสมัครสมานสามัคคีคนมาพบกันเรื่องของการเปิดตลาดน้ำเมืองลิกอ
ค่ะ
ที่หน้าเมือง
ตลาดเราเรียกว่าตลาดริมน้ำ
ตลาดริมน้ำ
เมืองอีกอนะคะ
ครับ
ไม่ใช่ตลาดน้ำเพราะว่าตลาดเนี่ยจะอยู่ริมน้ำสองฝั่งนะคะ
อ๋อตลาดริมน้ำ ถ้าตลาดน้ำต้องค่ายในคลองอ๋อตลาดริมน้ำ
ถูกต้องค่ะเหมือนที่เขาจัดที่คลองประดุงกรุงเกษมเนี่ยนะคะอันนั้นตลาดน้ำใช่ค่ะ
ครับเรืออัมพวาบรรนุนะ
อันนี้ของเรานี่เป็นตลาดริมน้ำนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นความริเริ่มของท่านนายกนะคะเนื่องจากท่านไปเห็น เวลาท่านไปประชุมหรือท่านไป ต่างจังหวัดเนี่ยนะคะ
ครับ
ท่านก็ไปเห็น สิ่งเหล่านี้ค่ะการ จัดสวัสดิการการจัดกิจกรรมนันทนาการนะคะให้กับชุมชนคืนความสุขให้กับชาวเทศบาลนะคะ
ครับ ครับ
ก็ท่านก็มาคุยในที่ประชุมผู้บริหารว่าเป็นไปได้ไหมว่าเราจะทำโครงการนี้ค่ะ ก็คุยกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งขณะนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างนะคะและก็กำหนดวัน
ครับ
กิจกรรมที่จะเกิดก็คือเป็นเวที กลางแจ้งนะคะบริเวณ
อืม
ริมน้ำตรงนั้นนะคะถ้าพี่น้องเดินไปออกกำลังกายหรือไปเดินชมอยู่แถวนั้นก็จะเห็นว่าเราปรับสถานที่เรียบร้อยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็พร้อมที่จะ เปิดตัวนะคะกิจกรรมนี้กำหนดจัดทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือนนะคะ
ครับ
แต่ว่าครั้งแรกเนี่ยก็คือ27 มีนาก็มีกิจกรรมบนเวทีการแสดงการละเล่นต่างๆนะคะและก็บริเวณนั้นก็มีตลาด
ครับ อืม
สินค้า ที่เป็นสินค้าพื้นเมืองไม่ว่าจะเป็นอาหารพื้นเมืองของ Nakhonsithammarat
ครับ
อาหารสุขภาพนะคะแล้วก็มีทางด้านศิลปะนะคะมีมุมให้เด็กเยาวชน
อืม
มาแสดงความสามารถทางด้านศิลปะด้วยก็เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะในช่วงวันศุกร์
ครับ
สุดท้ายของทุกเดือนนะคะ
ครับ เพราะว่า เราเห็นบางประเทศต่างประเทศบางทีพื้นที่สาธารณะมันไม่ค่อย
สาธารณะ ใช่ค่ะ
มีนิดเดียวบางทีเราเห็นมารวมกันแน่น
เขาก็พยายามที่จะใช้
ใช่ครับรวมพูดได้ว่ารวมมันแน่นเปรียเลย
ให้เกิดประโยชน์ ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาเย็นกันไหมคะ
<laughs> มาปั่นจักรยานมั่งมาค่ายข้องจุกจิกจุกจิกมาถ่ายภาพ
วาดภาพมั่ง ค่ายของเก่านะคะที่เราเห็นนะคะ
ครับ คือบ้านเรานี่มีมาแต่เรายังไม่ได้ใช้ประโยชน์เต็มที่เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งความคิดที่ว่า
ค่ะ
สามารถจะตอบโจทย์ของการให้เมื่อที่รองบอกเป็นการนันทนาการให้พี่น้องในชุมชนได้บางทีบางคนทำงานเครียด
ใช่ค่ะ ค่ะ
เจอแต่ที่ทำงานเจอรถติดมั่งเจอปัญหาโน่นนี่แต่ว่า
ใช่ค่ะ
คนมันต้องผ่อนคลายมั่ง
ถูกต้องค่ะถูกต้องแล้วก็มาเร็วก็ได้ผ่อนคลายและก็ได้ช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจชุมชนด้วยนะคะเพราะว่าแม่ค้าที่เราเปิดโอกาสให้มาออกร้านเนี่ยนะคะ
ต้องผ่อนคลายมั่ง ครับ
ก็เราก็จะเน้นคนในเขตเทศบาลของเรา
อืมครับ
นะคะให้ได้มีโอกาสมา ค้าขาย
ครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นเดือนละครั้งแต่ก็เป็นการส่งเสริมอาชีพนะคะนอกจากนั้นเด็กเยาวชนก็จะได้มีพื้นที่ที่ปลอดภัย
ครับ
พื้นที่สีขาวนะคะที่เขาสามารถมาแล้ว
อืม
ก็สามารถที่จะแสดงออกได้ด้วยแล้วก็มารวมกิจกรรมกับคนหลากหลายวัยมีทั้งผู้สูงอายุมีทั้งคนหนุ่มสาวมีทั้งคนหลากหลายอาชีพ
ครับ ครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นกิจกรรมที่เหมาะสมกับชุมชนเมืองอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะ
วัน ศุกร์สุดท้ายของเดือนก็คงมั่นใจชายบ่ายๆนะนายกครับ
ค่ะค่ะคงจะเริ่มในช่วงบ่ายๆนะคะวันที่27นี้ก็เปิดตัวก็ถือโอกาสนี้เรียนเชิญพี่น้องทางในเขตเทศบาลและก็พี่น้องในชุมชนใกล้เคียงตัวเมืองนะคะไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
จะเรื่องเย็น อ่าอ่า ก็ ครับ ครับอีกเรื่องนึงนี่เดือนหน้านะครับเมษายนวันที่20ถึง30เมษายนนี้ เทศบาลเขาจัดแข่งขันกีฬาชุมชนและเยาวชนเขตเทศบาลนี่ก็ถือว่าเป็นความสนุกสนานของพี่น้องชุมชนเหมือนกันคงไม่ได้ เอาแพ้เอาชนะกันแบบ
ไม่ได้ใช้ค่ะใช่ค่ะ
เอา คือเอาจริงนะแต่เอาจริงแบบไม่แข่งกันว่าต้องหนาอย่างเดียว
ค่ะ
สนุกสนานกัน
ค่ะกิจกรรมนี้ก็เช่นกันนะคะ ทางเทศบาลนคร โดยกองสวัสดิการสังคมก็ จัดมาเป็นปีที่2 นะคะ
อืมครับ
แต่ว่านี้ท่านนายกก็ เน้นในที่ประชุมท่านกรรมการชุมชนว่าเราไม่ได้เน้นเรื่องแพ้ชนะ
ครับ <laughs> ครับ
นะคะไม่ต้องถึงกับไปซื้อตัวนักกีฬาข้ามเขตข้ามชุมชนกัน
ครับ อืม
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเน้นเรื่องพันธนาการ
อืม
เรื่องความสามัคคีความคิดสร้างสรรค์ท่านนายกเน้นมากนะคะท่านบอกว่าท่านอยากเห็นพี่น้องชาวชุมชนเนี่ยแสดงออกถึงความคิดแปลกๆใหม่ๆนะคะแล้วก็ทำอะไรที่
ครับ ครับ
ไม่ต้องใช้เงินใช้ทองมากนะคะเอาวัสดุอะไรที่อยู่ในชุมชนเนี่ยมา สร้างสรรค์กันมาแต่งตัวมาทำเป็น
อืม
เครื่องดนตรีชิงชาบนะคะท่านอยากเห็นลักษณะให้พอได้หัวเราะได้ผ่อนคลายกัน
ให้พอได้หัวเราะกันนะ ครับอืม
นะคะและก็ลูกหลานก็ได้มารวมกิจกรรมกับ ชาวชุมชน
ครับ
นะคะก็จะจัดขึ้นในวันที่ 20 ถึง 30 เมษายนที่สนามกีฬาของ
ครับ
มีกีฬา4ประเภทนะคะมีฟุตบอล
อืม
มีฟุตซอลแล้วก็มีเปตองแล้วก็มีตะกร้อ
ครับ
แล้วก็ปีนี้เพิ่มก็คือแอโรบิก นะคะซึ่งเทศบาลส่งเสริมอยู่ในชุมชน
อ๋อ ครับ
นะคะขณะนี้ที่เป็นกิจจลักษณะกับ11ชุมชนนะคะมีลานแอโรบิก
อ๋อ
ทางกองสวัสดิการก็ สนับสนุนเครื่องเสียง
ครับ
แล้วก็มีค่าตอบแทนให้กับผู้นำ
<laughs>
แอโรบิกเนี่ยนะคะ
ผู้นำแต่นั่นนะคุณครูนะ
ค่ะ ค่ะชุมชนละ2คนนะคะ
ผมเห็นแต่ลั่งโซนที่ธรรมโซก็เลยไม่รู้ว่ารองเบาซิบชุมชนแสดงว่าแต่ละชุมชนเขาก็มีจุด
ค่ะ ค่ะมีอยู่ ใช่ค่ะ
ออกกำลังกายของเขาอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าตรงนั้นก็คึกคักว่าเพื่อนนะคะเพราะว่าอยู่กลางเมืองนะคะ
ย้าย มันพาน ครับอืม
ถ้ามีโอกาสก็แวะไปก็จะเห็นพี่น้องโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้องสตรีนะคะผู้หญิง
ผู้ชายก็ไปยบแหล่บางทีก็อาย
ผู้ชายก็ไปส่งแฟนไปส่ง
แม่บ้านนะ
แม่บ้านกันก็นั่งกินกาแฟตรงนั้นก็ผ่อนคลายดีนะคะวันเย็นๆค่ะ
อ่า ครับ อืมครับเอาละครับมีจริงๆมีเรื่องที่ท่านนายกไปเปิดชุมชนนาแขวงเปิดถนน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นรีสอร์ทชุมชนนาแขวงก็คือไปพบปะแล้วก็มีการมอบเกียรติบัตรให้ผู้มีจิตอาสาคือผู้เสียสละในการ
ค่ะ
ทำงานในพื้นที่ชุมชนตรงนั้นกัน
ค่ะ ค่ะจริงๆชุมชนตรงนั้นเขาจัดของเขาอยู่เป็นปกตินะคะซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีมากนะคะเป็นความคิดของพี่น้องชุมชนนาแขวงตรงนั้นนะคะเนื่องจากประธานชุมชนค่อนข้างเข้มแข็ง
ครับ
เขาก็สามารถที่จะทำกิจกรรมลักษณะนี้ได้
ครับ
และก็ในวันที่ท่านนายกไปเนี่ยเนื่องจาก มีการ เสนอเรื่องของการปรับปรุงทาง ถนนในส่วนของตรงนั้นท่านนายกก็สั่งการ
ครับ
และก็ได้รับความพออกพอใจของ คณะกรรมการชุมชนและก็พี่น้องตรงนั้น ก็เลยจัดงานให้ตรงกันและก็เชิญท่านนายกไปพบปะด้วยและก็มอบทำพิธี
ครับ อืม
มอบถนนที่ปรับปรุงใหม่เนี่ยนะคะให้กับพี่น้องชุมชน
ครับ
ก็ได้รับความสนใจ พี่น้องมารวมกันเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็เป็นกิจกรรม ที่สร้างความสัมพันธ์ระหว่างท่านผู้บริหารคือท่านนายกกับชุมชน
ครับ
อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ
ครับฝากพี่น้องที่อยู่ในเขตเทศบาลนี่ครับที่ใช้น้ำประปานี่สำคัญเหมือนกันจริงๆแล้ว ท่านรองบอกท่านนายกก็ตั้งใจจริงจังที่จะแก้ปัญหาประปาคือตอนนี้ ต้องยอมรับว่ามันแรงทางประเทศ
ค่ะ
ต้องรณรงค์ให้ประหยัดนิดนึง
ต้องค่ะค่ะนอกจากเรื่องของการประหยัดใช้ กันอย่าง จำกัดจำเขี่ยสักนิดนะคะในช่วงนี้ก็อาจจะต้อง
ครับ
คิดถึงการวางแผนที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเมื่อวานนี้ท่านนายกก็พูดเรื่องของการให้ท่านสมาชิกสภาและรวมกับประธานชุมชนกรรมการชุมชนเนี่ยไปสำรวจ บ่อน้ำ
ครับ
นะคะถ้าคุณจินจำได้ว่าในสมัยเราเล็กๆเนี่ยในแม้แต่ในเมืองเนี่ยเราจะมีบ่อนะคะ
อืม ครับ
ในบ้านมั่งหน้าบ้าน
อืม
ในบริเวณลานในชุมชนแต่ว่าระยะหลังเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าพอมีบริการน้ำประปากันมากขึ้นเนี่ยก็สะดวกสบายมากขึ้น
จะว่าแต่บ่อน้ำทั้งน้ำบางบ้านยังไม่มีทั้งแบบทุ่งใหญ่ๆก็ไม่มี
ใช่ไหมคะ ใช่ใช่ค่ะโอ่งในสมัยที่เราที่ยังเด็กๆเนี่ย
<laughs> โอ่งก็ยังไม่มี
ท่านนายกก็เลยให้ไปสำรวจตรงนั้นก่อนนะคะเตรียมการไว้
อืม ครับครับ
นะคะและทางเทศบาลก็จะไปดูดเอาโคลนเอาต้ม
อืมไปหลอกไปดูดออกมาอืม
ไปเลาะ ไปใช้รถท่องเทศบาลดูดของเทศบาลเนี่ยค่ะ
อืมครับ
แล้วก็รองรับไว้ก่อนนะคะแต่ว่าถ้าเป็นบ่อในบ้านเนี่ยท่านบอกว่า
บ่อปลองนั่นนะ
ค่ะบ่อปรองนะคะอันนั้นเป็น
บ่อปลองอ่า
อีกเรื่องนึงนะคะนอกจากนั้นท่านก็จะ มีการซื้อทั่ง
ครับ
นะคะน้ำไส้เนี่ยนะคะไปตั้งในใจกลางชุมชนเพื่อที่จะบริการน้ำไส้ให้พี่น้องเพื่อใช้ในการบริโภค
ครับ
นะคะอันนั้นก็เป็นแนวทางที่จะรองรับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าส่วนปัญหาในเชิงโครงสร้างในเชิงระบบกับทางกองประปานะคะสำนักงานประปาโดยท่านรองเดชสิทธิ์นะคะรองบอยเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ท่านก็ทำงานขมักเขม้นเต็มที่ค่ะรวมกับเจ้าหน้าที่พนักงานมีการประชุมกันทุกอาทิตย์ท่านนายกประชุมเป็นประธานประชุมเองบางท่านมอบให้กับรองที่รับผิดชอบบางมันก็ข้อความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนนะคะว่าท่านนายก
ครับ
ตั้งใจเต็มที่แล้วก็ พร้อมที่จะแก้ปัญหาเรื่องของน้ำประปาทุกระยะ นะคะไม่ว่าปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งจะเกิดอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเร็วๆนี้
ครับ
ในระยะกลางและในต่อไปในอนาคตนะคะ
ครับ ก็แจ้งสถานที่ที่พี่น้องต้องไปชำระค่าน้ำประปานิดนึงนะครับบางคนนั้นยังกังวลว่าที่ไปจ่ายนี่เป็นที่ของเอกชนไหมเป็นที่ของเทศบาลที่ราชการนะครับท่านสามารถไปใช้บริการได้ไกลบ้าน ทั้ง9จุดนะครับที่ศูนย์สาธารณสุขชุมชนขู่ขว้างนะครับศูนย์สาธารณสุขศรีทวีที่สถานีขนส่งผู้โดยสารที่หัวอิฐนะครับที่ศูนย์สาธารณสุขที่โพเด็ดที่ศูนย์สาธารณสุขสารามิชัยที่หัวนนท์นี่ข้างหน้าโรงเรียนสารามิชัยนะครับที่โรงพยาบาลเทศบาลนครแล้วก็ที่เดิม3จุดก็คือที่สำนักประปาเทศบาลนครนะครับที่โรงประปาประตูชัยแล้วก็ที่โรงกรองที่ประปาทวดทองนะครับอะไรครับช่วงท้ายนี้ นะท่านรองจะฝากอะไรมั้งมันมีวันสตรีสากลอยู่กันในฐานะเป็นผู้หญิงและเป็นเข้ามาเป็นผู้นำปณิจะฝากอะไรถึงพี่น้องทางบ้านรวมถึงสตรีกันครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะวันสตรีสากลนี้ตรงกับวันที่8 มีนาคมนะคะซึ่งเรียกว่าเป็นวันสตรีสากลก็คือทั่วโลก
ครับ ครับ ครับ
เฉลิมฉลองวันนี้นะคะให้ความสำคัญ กับบทบาทของผู้หญิงนะคะทั่วโลกในส่วนของเทศบาลนี้เราก็มีคณะกรรมการพัฒนาศักยภาพสตรีนะคะ จำนวน 21 คนนะคะซึ่งเลือกตั้งจากตัวแทนของผู้หญิงในชุมชนในเขตเทศบาลกับท่านนายกก็มีคำสั่งแต่งตั้งเรียบร้อยนะคะและเราก็จะมีการประชุมสัมมนา พร้อมทั้งไป ศึกษาดูงานนะคะในเรื่องของการพัฒนา สตรี นั่นคือกิจกรรมที่ทางเทศบาลทำนะคะ
ครับ
นอกจากนั้นท่านนายกก็ได้อนุญาตให้กับ สตรีระดับจังหวัดนะคะมาจัดกิจกรรม เฉลิมฉลองวันสตรีสากลที่สวนศรีธรรมโศกนะคะ
ครับ
อันนั้นก็จะมีงานใหญ่ในเขตเทศบาลนะคะทางเทศบาลก็จะไปรวมกับภาคประชาสังคมที่เขาทำงานด้านสตรีด้านผู้หญิงนะคะโซตันโซจอตอยนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งเป็นภรรยาของอดีตนายกอบจ.ท่านวิทูล
ครับ
ท่านก็เป็นผู้นำสตรีที่เข้มแข็งระดับจังหวัดและก็ได้รับรางวัลมากมายนะคะในระดับประเทศท่านก็จะเป็นผู้นำในการจัดกิจกรรมที่จังหวัด Nakhonsithammarat ถือโอกาสนี้ขอส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องสตรี ทุกคนนะคะทั้งที่อยู่ในเขตและก็อยู่ในจังหวัด Nakhonsithammarat ให้ท่านมีความสุขมีความสมหวังในสิ่งที่ท่านตั้งใจนะคะเป็นผู้หญิงที่ทำบทบาทได้หลากหลายทั้งในครอบครัวในชุมชนและก็ทางระดับประเทศที่สำคัญที่สุดในฐานะที่เป็นผู้หญิง ที่อาศัยอยู่ในโลกใบนี้นะคะทุกคนก็สามารถที่จะทำประโยชน์ให้ทุกพื้นที่ที่เราอยู่ได้นะคะ
ครับ ก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่การันตีความสามารถของผู้หญิงนะครับผมพันหน้าโรงเรียนกัลยาณีที่ธรรมราชเห็นปลายก่อนมีอธิบดี DSI ก็เป็นผู้หญิงคนนครแล้วก็ล่าสุดมีอธิบดี กระทรวงพลังงานนะครับผมจำชื่อกรมไม่ได้ก็เป็นคน นครเป็นผู้หญิงเหมือนกันนี่คือศักยภาพแล้วก็เทศบาลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะส่งเสริมความเป็นสตรีที่มีคุณภาพของคนในชุมชนทั้งหมดนะครับนี่คือรายการเช้านี้ที่เมืองนครวันนี้นะครับขอบคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับขอบคุณผู้ฟังที่ฟังทางวิทยุเทศบาลนคร Nakhonsithammarat ขอบคุณรองวดิยะ ปุเซ็ง พิศวรรณขอบคุณนะครับวันนี้ลาไปพร้อมกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ